การที่เราจะสั่งจิต ทุกด้านเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ ถ้าทุกคนไม่อยาก คือแบบ ให้ไปซื้อสมุดมาค่ะ สักหนึ่งเล่ม ก่อนนอนน่ะนะคะ ให้เราอะ ตั้งจิตอธิษฐานขอขมากรรม จริงๆเราต้องสวดมนต์เนาะ ถ้าใครไม่ได้สวดมนต์ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอขมากรรม ขอโทษตัวเอง แล้วก็ใช้คำว่าขอบคุณเนาะ ให้เราทำแบบนี้ก่อนนอน ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันนะ ฉันรักเธอนะ สมองเพชรก็ได้ แล้วแต่คุณจะตั้งชื่อตัวเอง ขอบคุณนิตยานะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณผิวพรรณของฉัน ฉันรักนะ ขอบคุณตานะ ที่ทำให้ฉันมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ขอบคุณฟัน ขอบคุณปาก ขอบคุณรอยยิ้มของฉันนะ ที่ตาตึงหัวใจผู้คนมากมาย ขอบคุณหู หูนี้จะเอาไปดูคนสำเร็จนะ ฟังครูลุงนะ จะได้ประสบความสำเร็จเหมือนแม่ครูลุงนะ หรือไปหาครูบาอาจารย์นะ ครูติดตามหลายคนเนาะ ครูติดตามโค้ชแบงค์บ้างนะคะ น้องชองอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของความรัก ครูแจ่มบ้างอะไรเงี้ย ครูอธิษฐานไว้แล้วว่าถ้าครูประสบความสำเร็จ ครูอยากกินอยากใช้อะไรครูติดตามไว้หมดแล้ว แม้กระทั่งเสื้อสูทที่ครูอยากใส่เอาไว้ทำงานอย่างเงี้ยเนาะ ครูก็ติดตามไว้เกือบทุกแบรนด์อะไรเงี้ย แล้วให้เราก็ขอบคุณหัวไหล่นะ ฉันรักนะ ที่เธอช่วยฉันทำงาน ขอบคุณมือทั้งสองข้าง ให้แรง หอมตัวเองค่ะ ขอบคุณมากๆ มือทั้งสอง มือนี้ นิ้วทุกนิ้ว ที่เธอช่วยฉันทำงาน ช่วยฉันเข็นขายขนม จนทำให้ฉันเนี่ยมีรายได้เลี้ยงดูตัวเอง ขอบคุณ ผิวนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณผิวที่จะผิวฉันกระจ่างใส ดูดีมีออร่านะ เพราะเราดูแลตัวเองนะคะทุกคน ทั้งใช้สบู่ละอาบน้ำ ทั้ง ขัดผิวขัดหน้านะ เป็นทำจากขมิ้นป้าให้มานะ ก็เดี๋ยวหาเงินได้ก็ให้แก แกเอาให้เอามาลองใช้ดูก่อน ขอบคุณหัวใจนะ ที่ยังเต้นตุบๆอยู่ ขอบคุณนะ ฉันรักเธอนะ ฉันจะดูแลเธอ ฉันจะกินขมิ้นชันทุกวันนะ ฉันจะไม่ ตั้งใจไม่สวดมนต์แล้ว จะตั้งใจสวดมนต์แล้วเอาความรู้ในสมุดธรรมะเนี่ย มาดูแลสุขภาพ ให้ตัวเองสุขภาพดี อะไรที่มันสำคัญที่สุดนะคะสำหรับตัวครูเนาะ ครู เจอสมุดธรรมะเล่มนี้มานานละ แต่ครูไม่ได้ตั้งใจสวดเลยทุกคน แต่ครั้งใดที่ครูสวดอะครูขายของหมดเกลี้ยง แล้วครูก็อยาก ให้คนอื่นได้อ่านสมุดธรรมะเล่มนี้ด้วยกันด้วยซ้ำ เพราะในสมุดธรรมะเนี่ยมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพแบบไม่ต้องใช้เงินอะไรเยอะแยะ ก็สามารถสุขภาพดีได้อะนะคะทุกคน ขอบคุณลำไส้ที่บดย่อยอาหารได้อย่างดีเยี่ยมขอบคุณ